เอาละโอเควันนี้ไปกินต้มปลากันเถอะทุกคน แต่อันนี้ก็ไปกินที่เวสเกตเดินเข้าไปเลย อืมสาขาแรกอ่ารอไปเลยสิบคิว นี่ก็หิวโหยไม่ไหวมาหาน้ำกินก่อนที่ทูช็อป ได้มาช็อกโกแลตแล้วก็อะไรนะวิปครีม หิวหิวหน้าคนหิวกินกิน <laughs> พยายามล่าเริงรอคิวไปอีกสิบคิว แล้วพี่สาวก็คือ เลยคิว ต้องกดใหม่อีกเจ็ดคิว ในที่สุดก็ได้กินโต๊ะก็จะประมาณนี้ อืมก็ถือว่าโอเคสำหรับสองคนนะพอดีแล้วก็ที่ชอบก็คือนี่ข้างๆช้อนส้อมทิชชงทิชชู่ไว้แบบนี้ไว้ข้างๆเป็นลิ้นชักไม่กินพื้นที่ข้างบน นี่ก็วิธีเปิดหม้อข้าวกดตรงนี้นะทุกคนผมก็คือไปยืนเออเปิดหม้อข้าวไม่เป็นเพราะไม่รู้ว่ากดตรงไหนนี่ตอนแรกหาปุ่มข้างบนอ๋อไม่ใช่เป็นปุ่มแดงข้างล่าง อ่ะมาแล้วกับข้าว ใหญ่มากไม่ใหญ่กว่ามือขนาดนี้สุดยอดแต่ว่าสั่งมาคือเหมือนมันจะมีปลาดอลลี่กับปลาช่อนนะแต่ว่าส่วนตัวกินชอบปลาช่อนมากกว่าก็เลยสั่งมา น้ำซุปอืมแล้วดูหน้านะ หน้าตอนที่กินคำแรก มันอร่อยนะที่จริงคือมันอร่อยเลยแต่ว่าทำไมทำหน้าอย่างนั้นก็ไม่รู้แต่มันร้อนแหละมันร้อนลวกลิ้น <laughs> กินเร็วไปหน่อยหิวอะเนาะ นี่ก็แบบหน้าตาการกิน อันนี้คือบ่น บ่นกับพี่ตังเลยว่าเหมือนแบบโอ้ย พี่ตังบอกว่าตักข้าวไม่เยอะเกินไปเลยโอ้นี่บอกไม่หรอกหิว แล้วก็พริกพี่ตังบอกว่าพริกมั่งไม่เผ็ด ลองดูนี่ไม่เผ็ดจริงไหมเผ็ด <laughs> ไม่เผ็ดอะไรเผ็ดจะตาย แต่เหมือนแบบ มันขึ้นจมูกฉุนๆซะมากกว่าทุกคนไม่ได้เผ็ดแบบเผ็ดแบบพริกขี้หนูพริกไทยบ้านเราอะ แล้วกินไปเรื่อยนะก็จะแบบเออดีขึ้น feel ดีขึ้น ก็แบบ อืมมันอร่อยว่ะแต่ก็เดี๋ยวคิดว่าน่าจะกลับไปกินอีกแต่ว่า ก็ให้สิบเต็มสิบเลยนะแนะนำให้ทุกคนลองมาดูเห็นว่าเป็นร้านเจ้าแรกต้นตำรับปะที่มาตั้งในไทยเออก็อยู่ที่เวสเกตนนทบุรี ลองดูแต่ส่วนตัวคือแบบชอบนะอร่อยแต่นี้ตักตักมาอัดอัดข้าวถ้วยเดียวก็เลยแบบพอแล้ว แต่ข้าวก็คือตักได้เรื่อยๆเลยนะทุกคนฟรีแล้วก็น้ำแข็งที่ตักได้เรื่อยๆเลย ก็บริการตัวเองได้เลย นี่ก็กินไปมอมอยไป ลองกินผักกาดดองเอ่ยผักนั่นนู่นนี่เอ่ย เอออันเนี้ยผักอะไรไม่รู้แต่ว่า อร่อยชอบมันคล้ายๆ feel เหมือนผักอะไรของไทยสักอย่างที่เคยกินเนี่ยแต่ว่า จำไม่ได้นะแต่ แต่อร่อย เออกินเข้าไป <laughs> สีหน้าของคนหิวแต่ก็ยังคงห่วงถ่ายคลิป โอเค แต่นั่นแหละ โดยรวมคือแนะนำนะ หวังว่าทุกคนจะได้ไปลองกินดู หมดหมดนี้น่าจะประมาณสามร้อยกว่าบาทเอ้ยสามร้อยกว่ากว่า ถือว่าโอเคอยู่ไม่แพงหารกันสองคนแล้วก็ตกคนละประมาณร้อยห้าสิบกว่า เออ ประมาณนี้ แนะนำนี่ปลาช่อน เออแต่ปลาสดมาก ปลาสดอร่อย ร้อน <laughs> ก็ยังคงเป่า ใช่แต่ว่าเนี่ย ถ้าว่างๆเดี๋ยวก็ว่าจะกลับไปกินนะมันอร่อยจริงแล้วมันก็เป็นเออเออรสชาติ feel คล้ายๆต้มยำ มั้งต้มยำอะไรสักอย่างของไทยแต่ รสชาติไม่ได้ออกจีนจ๋าขนาดนั้นเพราะฉะนั้นคิดว่าคนที่ไม่ได้มักอาหารจีนหรือชอบอาหารจีนเนี่ย กินได้สบายเพราะรสชาติก็คือคิดว่าคนไทยกินได้สบาย และไอ้พริกเนี่ยถ้ากินไปเรื่อยๆอ่ะก็จะเริ่มเหมือนชินแรกๆมันฉุนขึ้นจมูกแล้วแต่ว่า ในซุปมันจะมีไอ้พริกไทยเป็นเม็ดอะคิดว่าเนี่ยโดนพริกไทยด้วยเผ็ดเพราะฉะนั้นระวังอย่าเคี้ยวพริกไทยนะถ้ากินเผ็ดไม่ได้ โอเค ไปละ